สวัสดีครับกินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้เราจะพาทุกท่านไปกราบสักการะรูปหล่อเสมือนจริงของพระบุรพาจารย์องค์สำคัญของวัดระฆังครับ และสัปดาห์นี้ครับกินเที่ยวพาไปเฮงนะครับพ่อลูกเล่งหงยังอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับถ้ามาที่วัดระฆังแห่งนี้อีกหนึ่งจุดที่คุณต้องมากราบสักการะให้ได้นั่นก็คือวิหารสมเด็จโตนะครับ
ใช่
และวันนี้เราได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ปรีชานะครับ นมัสการครับพระอาจารย์ปรีชาครับผมที่วิหารแห่งนี้เวลามาที่วัดระฆังมาเพื่อ
เจริญพรโยม ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
ต้องมา
เพราะว่ามีความสำคัญยังไงครับท่าน
เพราะว่าจริงๆวิหารหลังนี้เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อของอดีตเจ้าวาด3องค์
ครับ
องค์ที่6สมเด็จพระพุทธาจารย์โต
ครับผม
องค์ที่7สมเด็จพระพุทธาจารย์หม่อมเจ้าทัต
ครับ
แล้วก็องค์ที่8สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญ แต่ว่าคนส่วนมากเวลามาที่นี่ก็มักจะมุ่งมากราบหลวงปู่โต
ครับผม
คือถ้าหากว่าโยมที่มีปัญหาทางด้านความรู้สึกการงานด้านจิตใจครอบครัวอะไรเนี่ยอย่างน้อยพอมากราบหลวงปู่โตสวดคาถาที่ท่านเป็นคาถาเอกของท่านคือชินบัญชรมันรู้สึกสบายใจและหลายคนนะ
ครับผม
บางทีเขาตั้งอธิษฐานบนหลวงปู่โตสิ่งที่เขาเคยทำไม่ได้มันติดขัดมาตลอดเด็กบางคนสอบไม่ได้แม้กระทั่งสอบเข้ามหาลัยปรากฏวันหนึ่งแม่พามากราบหลวงปู่โตตั้งอธิษฐานว่าถ้าครั้งนี้สอบผ่านจะสวดชินบัญชรถวายหลวงปู่โตพันจบ
ครับผม
<laughs> แล้วมันก็สำเร็จจริงๆนะ
นี่ฮะพระอาจารย์ปรีชาครับถ้าหากว่าประชาชนทั่วไปมาเนี่ยสวดบทชินบัญชรไม่เป็นเนี่ยมาที่วิหารแห่งนี้จะมีบทสวดไว้ให้ไหมครับ
เนี่ย คนใหม่ไม่ต้องลำบากใจเลยจะมีตัวคาถาที่ทางวัดได้จัดทำมาเป็นตัวคาถาใหญ่ๆท่านสามารถนั่งแล้วก็ลืมตาดูตามคาถาที่ด้านหลังของรูปเหมือนหลวงปู่โตได้เลยเพราะนั้นถ้าหากว่ามาวัดระฆังที่เนี่ย
โอ้ ครับผม
เป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้หลังจากที่ไปกราบพระประธานในพระอุโบสถมาแล้วก็ต้องมาที่นี่
แต่ผมมองไปด้านฝั่งตรงข้ามของวิหารสมเด็จโตเนี่ยจะมีหนึ่งวิหารที่มีคนเข้าไปกราบสักการะ
ใช่ใช่ วิหารสมเด็จพระสังฆราชศรีในวิหารนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องสำคัญของอดีตสมเด็จพระสังฆราชก็คือ1เป็นอัฐิของท่าน ซึ่งได้บรรจุไว้ในรูปเป็นรูปหล่อพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการนั่นหนึ่ง สองก็คือสิ่งที่เป็นเครื่องสมณศักดิ์ของสมเด็จพระสังฆราชมันเป็นลักษณะเขาเรียกเป็นแท่นคล้ายๆธรรมาสน์ ที่เวลา ตั้งสมณศักดิ์สถาปนา สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้ก็จะทรงพระราชทานมาเป็นเครื่องประกอบสมณศักดิ์
ก็คือถ้ามานะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวิหารทั้งสองหลังนี้ไปกราบสักการะกันนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
อยากจะเชิญชวนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ครับสตาร์ทรถของคุณมาที่วัดระฆังแห่งนี้ครับมากราบสักการะเพื่อความเป็นมงคลชีวิตของท่านนะครับและวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับพระอาจารย์ปรีชานะครับที่สละเวลามาเล่าเรื่องให้พวกเราได้รู้จักกับวัดระฆังแห่งนี้ได้แบบเต็มอิ่มเลยนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ก็ขอเจริญพรนะโยม
ตรงข้ามกับพระวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โตก็ยังมีวิหารที่สำคัญอย่างพระวิหารสมเด็จพระสังฆราชศรี